ทดสอบโปรเจคเตอร์นะฮะ Panasonic พี ที แอล บี สามห้าสาม นะครับ ตัวนี้เป็น สาม LCD Projector นะ สเปคความสว่างอยู่ที่ สามพันสามร้อย ลูเมนนะครับ ความละเอียดตัวนี้เป็น xga นะฮะ หนึ่งศูนย์สองสี่คูณเจ็ดหกแปด ตอนนี้ผมทดสอบแบบมีแสงรบกวน นะครับอ่าเดี๋ยวเปิดไฟนะครับ มีแสงนีออนทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ แสงรบกวนประมาณนี้เลย ทดสอบฉายเข้าผนังนะครับ ขนาดจอประมาณ สองร้อย นิ้วนะครับ สี่เมตรห้าสิบนะครับ วัดจากซ้ายไปขวาก็คือ สี่เมตรห้าสิบเซนนะครับ ความสูงก็ประมาณ สองเมตรหกสิบ โดยประมาณ สองเมตรห้าสิบ สองเมตรหกสิบ โดยประมาณนะครับ ก็คือเป็นสัดส่วนที่หกต่อเก้า นะฮะ ก็คือสีสันก็ประมาณนี้นะครับ ตัวโปรเจคเตอร์นะ ตัวนี้เป็นตัวมือสองนะครับ เป็นเครื่องมือสองนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดใหม่ ทดสอบฉายจอ สองร้อย นิ้วนะครับ ก็คือสีสันก็คือประมาณนี้นะครับ แบบมีแสงรบกวนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะฮะ อ่า ปิดไฟคือสีสันก็คือประมาณนี้นะครับ อ่า สีสันประมาณนี้นะ จุดเด่นของ สาม LCD นะครับ ก็คืออย่างที่ผมได้แจ้งทุกคลิปก็คือ เราจะได้เรื่องแสงนะครับ เรื่องแสงเรื่องสีนะฮะ สีมันจะสดกว่าโปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบหนึ่งชิป นะครับ อ่า แล้วก็จุดเด่นของตัว Panasonic นะครับ ก็คือการปรับตั้งค่านะครับ การปรับตั้งค่าภาพนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งอ่า keystone แนวตั้งแนวนอนนะครับ ปรับแก้ไขมุมได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการปรับภาพโค้งนะฮะ อ่า คือที่จริงฟังก์ชันการปรับภาพโค้งเนี่ย ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์ Epson ก็คือจะมีในรุ่นที่เป็นเลเซอร์ขึ้นไปนะครับ ราคาก็ประมาณอยู่ที่ ห้าหกหมื่นขึ้นไปถึงจะมีฟังก์ชันในตัวปรับภาพโค้งนะฮะ แต่ในของ Panasonic รุ่นนี้ก็คือมีในรุ่นนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ตัว สามห้าสาม สามแปดสาม ก็มีนะครับ อ่า สีสันก็คือประมาณนี้นะครับ ทดสอบจอ สองร้อย นิ้วนะครับ อ่า ตัวนี้ผมปิดไฟนะครับ ปิดไฟคือจะประมาณนี้ โปรเจคเตอร์นะฮะ Panasonic พี ที แอล บี สามห้าสาม นะครับ สเปคความสว่างอยู่ที่ สามพันสามร้อย Ansi lumen นะครับ ความละเอียดเป็น xga นะครับ อ่า ก็คือประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านที่งบน้อยนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่า ตัวเครื่องก็คือจะประมาณนี้นะครับ อ่า ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่ม อ่า ปุ่มซูมนะครับ เป็นเกณฑ์ซูมนะครับ อ่า ปรับภาพให้เล็กใหญ่นะครับ คือปรับตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มโฟกัสนะครับ ตัวนี้ต้องใช้คู่กันนะฮะ ปุ่มบนเครื่องก็คือประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ เมนูย้อนกลับคือเป็นปุ่มเดียวกัน นะฮะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม enter นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกศรนะฮะสี่มุม นะครับ ปรับสี่มุมฝั่งจะเป็น enter นะครับ หรือว่าเป็นสัญญาณ input ก็ได้นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่ม keystone นะครับ เป็นการปรับภาพแนวตั้งแนวนอนนะครับ ปรับภาพทีละมุม แล้วก็เป็นการปรับภาพโค้งก็คือเรากดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะฮะ พอร์ตเชื่อมต่อคือประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม audio in out นะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้เป็น แอล อาร์ นะครับ แล้วก็จะเป็น วี จี เอ นะครับ มี สอง ช่อง แล้วก็เป็น monitor out นะครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มี หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็เป็นพอร์ตแลนตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับสำหรับจ่ายไฟนะฮะ คลิปทดสอบเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปการทดสอบการใช้งานนะครับ ก็คือฉายกับจอ สองร้อย นิ้วนะครับ แบบมีแสงรบกวน ส่วนคลิปรีวิวตัวเครื่องนะครับ กับคลิป วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปเป็นจะยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ทดสอบให้เห็นนะครับ การใช้งานระหว่างปิดไฟกับเปิดไฟอย่างอย่างอย่างต้นคลิปนะครับเป็นการเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟนะฮะ อย่างตอนนี้ผมเปิดไฟ นะครับ สีสันก็ประมาณนี้